ออกไปแล้ว อันนี้มันออก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองหน้าเด้อ ช่วงสวยๆซ้ำนี่กะ พอกับช่องลุงอ้วนบ้านนา มื้อนี้พิกัดอยู่พี่เด้อพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นปลูกยา ตกไก่พี่น้องไอ้มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมยามทางบ้านพ้นบก
เออลุงอ้วนโอ้
พี่น้องทางบ้านพ้นบกครับ
เห็นใน YouTube
ตำบลชุ่มสร้าง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายพี่น้อง เบิ่งสวนยางามๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกยาทางนี้เฮ็ดสวนยา บ่แม่นเฮ็ดหน้าปังหน้าแซงคือทางบ้านลุงอ้วนเด้ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดแต่สวนยา เพิ่น หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็เฮ็ดสวนยา เทิงลุงอ้วนเห็นหญ้างามคือฮอดงัวเพิ่นงัวเพิ่นก็มีคือกัน <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้สวนยาอันนี้มัน
อันนี้มันเป็นแหนงมันครับตัวนี้
โอ
เอ้อแหนงที่มันออกจากที่เขาเก็บยาต้นไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเขาก็ใส่ประโยชน์ที่เขากันบ่
ครับเอาไปซอยก็ได้คือเก่าว่าเป็นยาแหนงนะยาต้นนี่มันที่เป็นแบบนั้นนะครับมัน
อืม อันนี้เป็นยาแหนง
ครับแหนงออกข้างๆ
ยายอดบ้านเถาะ
ครับ มันออกแหนงแล้ววันนี้ต้นมันนี่เขาเอาเขาเอาไปซอยแล้วนะวันนี้เขาก็ปล่อยแหนงมันขึ้นนะครับ
โอ้ลำต้นเขาไปเฮ็ดได้ประโยชน์ได้อื่นอีกบ่ครับนี่
ปล่อย เป็นปุ๋ยก็ได้ครับ
โอ
ปุ๋ย้เป็นปุ๋ยเฮาสิไทยลงหลุมเลย
แต่ว่าไปซอยสูบบ่ได้แต่ว่าซุมนี้ได้ประโยชน์อีกอยู่
ครับได้ประโยชน์คือกันครับเป็น
อันบ่แม่นพุ่มเพิ่นว่าปุกปุกเมาๆบ่นี่
ไอ้ต้นมันครับอันนั้นครับพวกที่ว่ารถไอ้กองที่รถ
ว่า
ยาอันของสามมิตรสิบสี่แต่รุ่นเก่าๆนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ที่อยู่ในหมู่บ้านมันก็มีโรงยาอยู่
อันนั้นสวนนั่นนี่คือเห็นใบหลายพันมียอดมันเป็นจังไดครับต่างกันแบบใด
อันนั้นก็ ยาพันยาเบอร์กันแหละครับ
ยาพันยาเวอกันติเพิ่น
ครับแบบยาเบอร์กันแต่ว่าอันนั้นเพิ่นเพิ่งเริ่มเริ่มซอยนะครับ
อ๋อครับครับ
เริ่มหั่นอันนี้เพิ่นตากอยู่นะครับ
ครับ
อยู่อันเป็นโรงงานเลยแหละครับอยู่เป็นยาเลย
อันนั้น เฮาไปขายส่งจังไดครับมี โรงงานมารับซื้อบ่จังได
โรงงานอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ
โอ้โรงงานมารับซื้อ
ไอ้โรงงานของไอ้กวงทองหงทองนะครับ
โอ้
อยู่ในหมู่บ้านนี่นะครับ
เป็นกวงทองหงทองหัวติ
ที่ ครับที่เพิ่นรับเอาไปแล้วเพิ่นก็ไปขายส่งตามร้านค้านะครับ
โอ้เห็นมูลสิง
นี่
อมควนทั้งหลายเพิ่นสูบไปน้ำบ้านเฮานะ
เออครับครับครับเออ
<laughs> อันนี้ตัวนี้
ครับแบบนั้นแหละครับ
ต้นกำเนิดไปจากนี้ตัวนี้โอ
ครับครับ อยู่บ้าน้ทะลีนี่ครับมีอีก
มาหอดหมองหอดทีเด้อพี่น้องไอ้อยู่นี่เนาะ
อีกแห่งนึงครับ ของสาวน้อยเฮ็ดบ้านแพงสาวน้อยสาวน้อย
เห็นอันสาวน้อยเพชรบันแพงซุ่มสูบจังหลายน้ำทรงน้ำลานค่ายไปออกจากนี้เบิดพี่น้องเอ้ย
ครับที่สาวน้อยแหละอยู่ในแห่งละครับ
นี่ละมองต้นกำเนิดมองผลิต
ครับแล้วก็อยู่ของอัน อันนั้นนะครับอยู่ในหมู่บ้านก็ของกวงท้องหงท้องครับ
ครับ อันพื้นที่หมองนี้เฮาเฮ็ดหน้าตัวครับเป็นบ่จังได๋
ครับแต่ก็เฮ็ดนาบ้านเข่าครับ
จังน้อยก็ลื้อออกบ้านเขากันบ่นี่
ครับ
โอ้
นี่ก็มีหญ้ามีก็ให้งัวปล่อยงัวเข้ามากินบัด
โอ้
เพราะว่ามันก็
สวนยายังวะครับนี่สวนยาอะไร
ครับหญ้ามันก็มาจากปุ๋ยบัดนี้
ครับ
เขาเอาน้ำขึ้นมาใส่หญ้าปุ๋ยอยู่นี่มันก็หญ้ามันก็ขึ้นบัดนี้
อืม
มันก็ งัวก็ได้กินอีก
เปรียบเทียบแล้วรายได้ระหว่างเฮ็ดไร่ยากับหน้าเขาเป็นไงครับนี่ต่างกันบ่
ข้อแตกต่างก็คือต่างกัน
เกินกันบ่ ไรต่อไรนี่
ไร่ต่อไร่นี่ก็คือสู่ไอ้ยาสินบ่ได้เพราะว่าข้าวเฮามันถือครับ
บ่ได้เลย เขามันถือ
ครับข้าวถือปุ๋ยแพงบัดนี้
อันนี้เขาเฮ็ดอันเฮ็ดเป็นเส้นเป็นหยังแล้วส่งเป็นโลบ่ครับหรือจังได
ครับโลครับแต่ว่าปีนี้ก็ยังบ่รู้ว่าเฒ่าแก่เพิ่นสิซื้อโลละเท่าไหร่นะ
โอ้
ต้องรอฟังอีกเทื่อนึงเพราะว่า
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ขายผลผลิตบ่
ครับเดี๋ยวนี้กำลังหั่นกำลัง เอาออกตากแดดใส่กระแตอยู่ครับบ่ทันแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดทุกปีบ่ครับนี่
ก็เฮ็ดทุกปีเลยครับ
อันนั้น ปีที่ผ่านมาได้หลายปานใดรายรับ
มันก็ มันเอาแน่นอนบ่ได้ครับเพราะว่า
แน่นอนบ่ได้บ่
ครับเพราะว่า รายจ่ายเขาก็มีจ้างตากนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นจ้างเงินไปอีก
เออ แต่ว่าเขาก็ถือว่าดีกว่าอยู่ซื้อเฮ็ดเป็นรายได้เสริมเนาะ
ครับครับครับเพิ่นได้ได้เสริมจากการเฮ็ดนาครับ
หลังการเก็บเกี่ยว โอ้
จากการทำนาเขาก็มีรายได้
เขาทาอันเขาเด็ดยอดออกยังครับนี่
อะไรครับ
นี่ยอดมันนี่ เขาเด็ดออกยังยอดมัน
ยอดออกนี่คือ
บ่เอามันบ่
ครับอันนี้มันสิมันสิเป็นดอกหรือเป็นเป็นอันนั้นนี่เป็นดอกเป็นแนวนะหมากหญ้านะครับ
เออ เออ เขาเด็ดออกไว้เห็นเป็นใบขึ้นบ่
เอาเด็ดออกไว้คือเอาใบไว้ให้มันใหญ่ครับแบบนี้
โอ้คันเขาบ่เด็ดออกมันสิใบสิบ่ใหญ่
ครับ
โอ
เอาใบมันสิพึ่งออกได้บัดนี้
้ ผู้เฮ็ดจังหูผู้บ่เฮ็ดผู้หูเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นความรู้ <laughs> เออ
ตากครับพูดแล้วครับพูด ลงเพิ่นกระเจ้าทำเป็นโรงงานอยู่
มีหดงัวพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนคนเลี้ยงงัว
แค่หน่อย
ไม่เห็นงัวสอนงัวบาดนี้งัวบืดหญ้า งัวเพิ่นบืดหญ้า หญ้าเตรียมทงเตรียมทาอยู่
มันก็มาจากปุ๋ยจากน้ำที่เขาเอามาใส่ใบหญ้านะครับ
ก็นะ งัวมีสี่ตัวนี่บ่ครับ
ครับหัวตีตูนนะครับ
โอ้หญ้า
พ่อแม่
หญ้าได้หลายบ่อยากซื้อมาเพิ่มได้วะ
มัน นานั่นก็ว่านเข่านะครับหญ้ามันก็สิน้อยลงมันมีหลายในช่วงนี้แหละครับ
ว่า เออ
ถ้าเขา เฮ็ดนามันก็หญ้ามันน้อยลง
โอ้หญ้าหลาย
ห้าตัวสี่ตัวห้าตัวพอดีครับ
เออ
พอดีเลี้ยงซ้ำนี่นะ
อันนี้งัว
ถ้าเกินกว่านี้ก็ นาทำนานาบ้านเข่ามันก็ยาก
หญ้างัวไทยกลาง งัวไทยกลาง เฮาผสมโคมโตบ่ครับหรือหรืองัวหลอดนี่
อันนั้นลูกของไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอเคสามหนึ่ง
ครับ
ทั้งสองเลยบ่ครับ
บอครับตัวนั้นของวีโก้ครับ
วิโก้
ครับ
วิโก้ร้อยล้านพันล้านคือเพิ่นว่าน่ะ
วีโก้สองล้านนะ
วิโก้สองล้าน
ตัวนั้นลูกวีโก้ตัวนี้ลูกไอ้สามหนึ่งครับ
โอ้อันนี้เคฟสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
โอ้เนื้อหนังเพิ่นนี่หลายกว่าเนาะ
ครับกำลังเนื้อหนังกำลังมางัวน้อยเพิ่งได้สองเดือนครับ
นี่นี่ เนี่ยสองเดือนน่ะ
ครับสองเดือน
โอ้เคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนั้นวีโก้ครับตัวนั้นมันหาก็ได้เดือนเดียวมันมันออกเลื่อนกันอยู่เดือนนึงครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นนี่เนื้อหนังโครงสร้าง
เนี่ยหนังกำลังมาเม็ดสีกำลังแตกกำลังนั่นเลย เส้นหลังกำลังมาเลยเนี่ยได้สองเดือนครับ
อืมแต่ราคางัว ควมซ้ำนี่เท่าไหร่ครับนี่
มันว่ามันถือครับเดี๋ยวนี้มันอาจจะประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
ก็สามหมื่นกว่านี่ครับก็ก็มันได้อยู่นี่มัน สี่หมื่นกว่าบาทนี่ครับ
งัวเมียย่างดี
ครับพ่อแม่ครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้มันถือ
สามหมื่นกว่าเต
ครับสามหมื่นกว่านี่ครับ
ขายบ่ครับนี่
บ่ครับผมขายลูกมันออกไปตัวนึงแล้วมันเป็นมันมันเป็นลูกเทิร์กนะครับ
โอ้
ขายลูกเทิร์กไปตัวนึงแล้วบัดนี้มันเหลืออยู่ เอาอันสองแม่นี่ไปเลี้ยงครับบัดนี้
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ เค เอฟ สามหนึ่งกับวีโก้
วิโก้
วีโก้สองล้าน
วิโก้สองล้าน
ครับมีแต่ผสมมีใบเบิดทุกตัวมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดพร้อม
ครับ ใบหลอดทุกตัวเลย
โอ้งัวอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยงัวเพิ่นอยู่ท่ามกลางสวนยา ยากระเบือดเรียกกินเลยนี่
<laughs> ปล่อยไว้ในนี่เลยน้ำกับอยู่ใน้นี่
โอ มันมันบ่ยำต้นยาบ่ครับ
พอมันที่ไปตามช่องนี่
โอ้เพิ่น
ตามช่องที่เขาเอา ตัดไว้นะมันจะที่ไปตามนั่นแหละ
เพิ่นสิบ่ทำลายต้นยาเฮาติ
ครับมันบ่กินเด้ตัวนี้นะ
โอ
งัวนี่บ่กิน้ใบยาเด้
ไปนำกันได้กับสวนยาเนาะ
ครับ บ่คือต้นมะข้าวโพดเด้ต้นข้าวโพดนี่บ่เหลือ
บ่เหลือ <laughs> โอ้งัวงาม
เบิดเลยครับต้นข้าวโพดนี่ ครับ มันใน
งัวแดง งัวงาม มีเอฟ
ตัวน้อยอย่างนั้นก็ได้สองเดือน ตัวใหญ่หันได้ตัวตัวน้อยได้สองเดือนได้เดือนนึงตัวใหญ่หันได้สองเดือน
อืม
ผมว่าผิดตัวใหญ่หันตัวตัวนั้นได้สองเดือน
ออกออก ออกเดือนกันเดือนหนึ่ง
ครับออกเดือนกับเดือนนึง แม่ใหญ่นี่สิออกก่อน
โอ้คันเป็นราคาขายนะปัจจุบันซ้ำนี่ก็ประมาณสามหมื่นตีแม่คมหนึ่ง
ครับ
สามหมื่นก็กล้วยตี
สามหมื่นกว่าๆนี่ครับ
กันสมัยตะกี้ว่าไรบางสองสามปีขึ้นหลังเนาะ
ครับค่าสองสามปีหลังบ่ได้เลยมีแต่รับ
โอ้ก็สี่หมื่นห้าหมื่นหมดแล้วนี่
หมื่นห้าหมื่นนะครับ
ประมาณนั้นเพราะว่าพาลูกพาหลานไปซื้อ
ครับเพราะเป็นงัวงัวกลางงัวผู้ดีเลี้ยงนะครับ
โอ้งัวไทยกลาง
ครับตอนมันมานี่เพิ่นมาให้ผมสามหมื่นผมบ่ขาย
โอ้
นี่แม่นี่ ตอนมานลูกอยู่นะครับเพิ่นให้สามหมื่นผมบ่ขายผมว่าผมเสียไว้เป็นงัวแม่คอก
โอ้ผู้หญิงอุดมสมบูรณ์มาหามาใส่เลยเนาะโอ้เสียดายราคางัวช่วงนี้ไหม
หญ้าดีอยู่แหละบัดนี้ถ้าเฮาว่านเขานี่หญ้ามันสิน้อยลงนะครับ
อืม เขาได้ฉีดยาฉีดหยังบ่ครับยานี่ทำพื้นยานี่
บ่บ่ครับบ่ได้เฮ็ดเลยมีตั้งแต่ช่วงที่เฮ็ดยานี้ทำยามัน
ยังว่ากันฉีดยางัวเขากินบ่มีผลหยังบ่สนุก
ครับครับบ่มีเพราะว่าเขามีแต่ยาหยอดแหนง
โอ
ยาใส่แหนงอยู่นี่มันจืดแล้ว
้ กันงัวเขากินก็บ่มีผลหยังตัว
ครับบ่บ่เป็นหยังหรอกครับ เพราะว่าทุกปีก็เอาเขาแบบนี้แหละ
อืม
สิปล่อยในนี่เลยเอาไว้ในสวนยานี้แล้วก็น้ำก็อยู่ในท่อ กินน้ำน้ำท่อหั่น
สวรรค์ยาพี่น้องเอ้ยเกษตรกรผู้เพชรเฮ็ดสวนยา บาดนี้เพิ่นเลี้ยงงัวในสวนยาบาดนี้ งัวเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์
งัวอยู่ในนี้ ในของ
มีแต่งัวหลอด
ได้เพราะว่าป้างัวแล้ว
ผสมหลอดเบิดนี่มีใบ
มีใบมีหลอดทุกตัว
มีใบมีหลอด เพิ่นว่าบ่ขายบ่ทันจะขายดอกช่วงนี้ว่ากำลังสวนหญ้าอยู่ซั่น มันหน่อยโตเพราะกระเทิน
หญ้ากำลังหลาย
แต่ว่าก็บ่อยากซื้อมาอีกเพราะ <laughs> จักหน่อยสิลงหน้าวานเขาแล้วว่าซั่น โอ
ตามนี้พอ้ดีครับพอดีเลี้ยงตามนี้
พอดีเลี้ยงซ้ำดีเนาะ
ครับ
พอดีหญ้าเฮา
ครับพอดีกับหญ้าในนาเลยนะครับ
โอ้ ตอนเพิ่นเฮ็ดสวนยาพี่น้องเอ้ยเกษตรกรทางนี้ทาง พ้นบกซุ่มสร้างเฮา ตำบลซุ่มสร้าง ตำบลซุ่มสร้างก็อยู่ใกล้เคียงกับตำบลหน้าหนังพี่น้องหมองลุงอ้วนอยู่ มาเก็บภาพบรรยากาศ ฝากไว้พี่น้องเนาะครับ เกษตรกรผู้เพิ่น เฮ็ดสวนยา พื้นที่ของเพิ่น เหมาะแก่การเฮ็ดสวน เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงงัว ปล่อยงัวเขาในสวนยาเลยบ่กินยาเลยพี่น้อง โอ้ขอท่าขอท่า มีแต่คุยกันเพื่อนเลี้ยง เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนลืมถามหอดซื้อหอดเสียง <laughs> หูจักแต่ว่าอยู่บ้านโพนบกตำบลซุ่มสร้าง โอ้ ขออนุญาตนะครับซื้อวางเลยครับเทีย
ชื่อว่าเตอร์ครับ
ซื้อยังก่อน
ชื่อเตอร์ครับ
เตอ
ครับ
โอ้พอเตอทั้งพดบกเนาะ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรทางเขตอื่นจังหวัดอื่นตำบลอื่นเนาะครับ เพิ่งเคยเห็นสวนยาทั้งเขตอำเภอโพนพิสัยตำบลซุ่มสร้างกันมาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ละพิกัดอยู่ทางวันพ้นบกพี่ละ
บ้านโพนบกตำบลทุ่งสร้าง
ตำบลซุ่มสร้าง
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ครับ แรงยาสูบหมองยี่น้ำล้านค่าหมอง สายน้อยสาวน้อยเพชรบันแพงก็อยู่พี่ละครับหมองต้นกำเนิด
ของสาวน้อยอยู่บ้านทลี
<laughs>
<laughs> สาวน้อยแล้วก็ของกวงทองหงทอง
โอ้กวงทองหงทองเนาะ
ครับ สาวน้อย
คนก็นิยมสมได้แหละลูกค้าเพิ่นน้ำร้านค้าก็ได้ อันราคาพ่อใส่พ่อสูบตัวนี้เพิ่นว่า
ครับ คือโรงงานกับสาวน้อยอยู่บันทลี
โอ้โรงงานผลิตอยู่อันทาลีเฮาดอนนี่บ่
แล้วก็ ครับบันทลีก็มีของสาวน้อยอยู่นี่ก็มีของกวงทองหงทองอยู่อยู่บ้านบนบก
ทาลีร้อนกลาง หญ้าก็เบือดให้งัวกินเนาะ
อยู่ในอยู่ในนี่เลย
ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง สมมากภาควร การเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ด สวนยา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนานะครับในการเดินทาง ไปเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิป ของลุงอ้วนก็ได้ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ